เดี๋ยวเราจะไปจุดธูป ขอพรขอโชคขอลาภกันนะคะเพื่อนๆ
อันนี้คือทางเข้านะคะเพื่อนๆก็จะมี รถราวิ่งขวักไขว่กันค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายทำคลิปเป็นช่วงใกล้ๆวันหวยออกนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี คนขับรถตามกันเข้ามา หลายสิบคันอยู่นะคะ บางคนก็ขับกลับออกไปแล้วนะคะ ส่วนมากเขาจะมาตอนเช้าแล้วก็กลับออกไปตอนประมาณเที่ยงๆแต่ว่าหนูมาเนี่ยก็คือมาตอนช่วงเที่ยงนะคะ ระยะเวลาในการเดินทางจากบ้านมาถึงวัดนี่ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเศษๆนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสองข้างทางนี้ก็จะเต็มไปด้วยป่าแล้วก็เขานะคะ ไม่ค่อยมีบ้านเรือนผู้คนสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเพราะว่า แถวนี้ความเจริญยังมาไม่ค่อยถึงนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นป่ายางต้นปาล์มแล้วก็สวนองุ่นซะส่วนมากนะคะ แล้วก็จะมีป่า ไม้ขึ้นรกทึบเลยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีสวนมะพร้าวแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ ประมาณสัก ห้าโลสิบโลจะมีสักหลังนึงนะ ไม่รู้ว่าเป็น บ้านเรือนของประชาชนแถวนี้หรือว่าบ้านเรือนของเจ้าของเจ้าของสวนนะคะเพื่อนๆ อันนี้พิกัดเราใกล้จะมาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆตรงไปอีกหน่อยนึงนะคะ วัดวังคีรีวันวนารามนะคะ คือจุดมุ่งหมายปลายทางของเราที่กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปนะคะ
อีกสี่ร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
ที่เรามาวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เราเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวใช้เวลาร่วมๆสองชั่วโมง เดินทางมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะเพื่อนๆตาม จี พี เอส มานะคะ นี่นะคะถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้คือทางด้านหน้าทางเข้าวัดนะคะ ถึงแล้ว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  วัดวังคีรีวันวนารามอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะคะเพื่อนๆด้านหน้าทางเข้าก็จะเป็นป่าไม้แบบนี้นะคะเพื่อนๆค่อนข้างจะสงบร่มรื่นร่มเย็นมากเลยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศด้านในนี้บอกเลยว่าเย็นระเยือกชุ่มฉ่ำแล้วก็ ดูมีเสน่ห์มีมนต์ขลังมากเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในป่าในเขานะคะ มีความเงียบสงบวิเวกวังเวงสักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็มีประชาชนมาทำบุญเดินทางมาขอพรขอโชคขอลาภกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสองข้างทางนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีรถจอดตามริมถนนตามไหล่เขาเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ เพื่อนๆที่เราขับรถเข้ามาแล้วก็จะเจอกับทางเข้าที่เป็น ถนนหนทางที่ยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่นะคะ เป็นหินลูกรังนะคะ ไม่ใช่ทางคอนกรีตนะคะเพื่อนๆเป็นหินลูกรังที่เขานำมาถมถนน เพื่อให้ถนนมันเรียบแล้วก็เข้าออกได้สะดวกนะคะ วัดนี้ยังไม่ได้พัฒนา สักเท่าไหร่นะคะ ตามที่สายตาฟ้าใสมองนะคะ เพราะว่ายัง มีประชาชนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้มีกระแสนะคะ เพื่อนๆกระแสในโซเชียลตามช่องทางต่างๆนะคะ คนก็จะมาตามกระแสกันนะคะ รวมทั้งฟ้าใสเองก็มาตามกระแสนะคะ เพื่อนๆมีกระแสในโซเชียลที่ใดว่ามีหวยเด็ดหวยดังที่ใดเราก็ตามมานะคะเพื่อนๆ อันนี้บรรยากาศภายในวัดนะคะ เพื่อนๆถ่ายให้เห็นตั้งแต่ประตูทางเข้าเรื่อยมาจนถึงด้านในวัดนะคะ เดินทางเข้ามาทีแรกเราก็จะมาเจอกับ นี่เลยนะคะท้าวเวสสุวรรณสีเขียวเลยนะคะเพื่อนๆนะนี่สีเขียวนะคะ เราซูมให้ดูนะ สีเขียวใหญ่ๆองค์ยักษ์เลยนะคะ เนี่ย บรรยากาศในวัดนี่ดู แบบ ไม่น่าเชื่อว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆคนเยอะมากเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงใกล้หวยออกด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันอาทิตย์ที่สิบห้านะคะ ที่เรามานี้นะคะ อันนี้เป็นยักษ์สีเขียวกับสีเหลืองตั้งอยู่หน้าทางเข้าวัดด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอุโบสถแล้วก็ศาลาการประเรียนยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ประชาชนก็มาเยอะมากนะคะขนาดช่วงนี้ที่เรามาเป็น ช่วงเที่ยงแล้วนะคะ คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ ถ้ามาช่วงเช้าๆคนจะเยอะกว่านี้นะคะ บางคนบางส่วนเดินทางกลับไปแล้วนะคะ อันนี้ด้านในคือรถติดมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะดูจำนวนรถนะคะจำนวนรถจำนวนคนนะคะ เนี่ยรถนะคะเพื่อนๆรถรถจอดเรียงรายยาวมากๆเลยนะคะ วัดนี้มีกระแสมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเกี่ยวกับความเชื่อ อ่าเรื่องโชคลาภนะคะ แถวนี้เขาจะ มาทำบุญกันเพราะมีความเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของอ่าพญานาค ปู่แสนสิริ พญานาคราชนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าใครที่มีความเชื่อสายญาณพญานาคก็สามารถเดินทางมาทำบุญมาขอพรขอโชคขอลาภที่นี่กันได้นะคะ
อันนี้เป็นด้านในวัดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถนี้ก็จะเป็นพื้นดิน แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทางวัดนำ หินลูกรังแบบนี้นะคะนำหินลูกรังมาเทนะคะ เพื่อให้เป็นที่จอดรถนะคะ ไม่ได้เป็นพื้นคอนกรีตแต่อย่างใดนะคะ ดูจำนวน ผู้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาที่นี่นะคะ รถราเยอะจนแน่นวัดนะคะ ตอนนี้ก็วนหาที่จอดรถอยู่ประมาณ สองสาม รอบแล้วไม่มีที่จอดรถจนต้องให้คนขับรถ ขับรถออกไปด้านนอกวัดเพื่อไปหาที่จอดนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพนะคะเพื่อนๆ ต้นโพร้อยปีต้นใหญ่มากเลยนะคะ มีผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกผูกตรงนี้ด้วยนะคะ น่าจะให้หวยแม่นนะคะ วันนี้ที่เรามาเป็นวันอาทิตย์นะเพื่อนๆคนก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษนะ ดูจำนวนรถแล้วก็จำนวนคนที่มานี่ก็แบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ด้านล่างโน้นนะคะเพื่อนๆด้านล่างโน้นก็จะเป็นเขานะคะ ตีนเขาไปทางด้านโน้นนะ วัดนี้จะรอบล้อมไปด้วยภูเขานะคะ แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านเรือนผู้คนนะคะ ก็จะมีแต่ประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาทำบุญขอพรขอโชคขอลาภที่นี่กันนะคะ เพื่อนๆนะ ภายในวัดก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงตั้งร้านขายของให้กับ ประชาชนแล้วก็พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาทำบุญขอโชคขอลาภกันนะคะ นี่มีร้านค้าร้านขายอยู่หลายร้านมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวข้าวหิวน้ำ มีข้าวของมาวางขายพร้อมขายพร้อมเสิร์ฟเต็มลานวัดเลยนะคะ มีทั้งผลไม้ของกินของคาวของหวานน้ำดื่มนะคะเพื่อนๆ ขอแค่มีตังก็ได้ อิ่มท้องแล้วนะคะ อันนี้ทางเดินที่เข้ามานะคะเพื่อนๆ นอกจากร้านค้าร้านขายแล้วก็จะมี ร้านขายลอตเตอรี่แผงขายลอตเตอรี่พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ขายของพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่กันเยอะเลยค่ะ วันนี้ฝนตกนะพื้นก็จะค่อนข้างแฉะนะคะเพื่อนๆพื้นแฉะพื้นเปียก อันนี้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ภายในลานวัดมีคนมาขายของกันเยอะเลยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็เยอะเป็นพิเศษนะคะ มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้เป็น ทางขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทห้ารอยนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะโด่งดังมากๆเลยนะคะ มองไปไกลๆนี่ก็จะเห็น รูปปั้น พ่อปู่แสนสิริพญานาคราชนะที่เขาถ่ายไปลงโซเชียลกันเยอะๆนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วยังไม่ได้เดินทางมาต้องรีบมานะคะช่วงนี้กระแสดังมากๆฮิตฮอตกันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้เรามาตามกระแสนะคะเพื่อนๆวัดนี้กำลังดังนะคะมีความเชื่อว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้านพญานาคเกี่ยวกับพญานาคนะใครที่ยังไม่เคยมาต้องมานะคะเพื่อนๆอันนี้พอเราเดินมาจากตรงร้านค้าด้านหน้าทางเข้าขวามือเป็นที่จอดรถนะเพื่อนๆเดินมาด้านในด้านขวามือเราก็จะมาเจอกับจุด
แบ่งมาอยู่ฝั่งนี้
บูชาดอกไม้ธูปเทียนสำหรับไปสักการะบูชาพ่อปู่แสนสิริพญานาคราชนะคะ อันนี้เป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะบูชาได้ตามกำลังศรัทธานะคะ
เนี่ยโยมฝั่งนี้ก็ว่างนะมาอยู่ฝั่งนี้ด้วยก็ได้
หยอดตู้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดไหว้พระนะคะไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภนะคะเพื่อนๆ วันนี้ที่เรามาเป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆคนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นวันใกล้หวยออกด้วยนะคะคนก็จะยิ่งเยอะนะคะเพื่อนๆ คนแน่นวัดเลยนะคะ อันนี้ก็อธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภได้ตาม แต่จิตศรัทธานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะ เป็นจุดที่เข้าไปไหว้ขอพร ปู่แสนสิริพญานาคราชนะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ปู่แสนสิริพญานาคราชก็จะเป็นองค์สีดำแบบนี้นะคะเป็นองค์สีดำตรงกลางก็จะมีตรงกลางคอก็จะมีสีทองนะคะเพื่อนๆ ควันธูปนี้แบบว่าเยอะแบบว่า หายใจเข้าไปนี่แบบว่าแทบสำลักควันเลยนะคะอันนี้เป็นทางขึ้นเขานะคะ ตรงนี้ไปนมัสการ ปู่แสนสิรินะคะเป็นบันไดพญานาคนะ อันนี้ก็จะเป็น ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองนะคะจังหวัดชลบุรีนะถ้าใครที่อยากเดินทางมาไม่ชินทางก็ปักหมุดปัก จี พี เอส ปักหมุดปัก จี พี เอส เดินทางตาม จี พี เอส มาได้นะคะหนูก็มาตาม จี พี เอส เหมือนกันนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดวันคีรีวันวนารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองนะคะ อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเดินทางมาที่นี่แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลนะคะ หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยมานะคะ แต่ถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วอยากเดินทางมาขอพรขอโชคขอลาภก็เดินทางมาได้นะคะ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสโด่งดังมากๆนะคะในโซเชียลนะ วัดนี้ก็จะเงียบสงบแล้วก็ ค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลผู้คนแล้วก็อยู่ห่างไกลความเจริญมากๆนะคะ เพื่อนๆเป็นวัดที่มีความสงบร่มรื่น แวดล้อมไปด้วยป่าไม้แล้วก็ภูเขานะคะ น่าอยู่น่าเดินทางมาขอพรขอโชคขอลาภมากเลยนะคะ สงบร่มรื่นแล้วก็ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ บริเวณภายในวัดนะคะ เพื่อนๆก็จะรายล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ต้นไม้นะคะ เพื่อนๆต้นไม้นี้ก็จะมีต้นไม้ที่ค่อนข้างมีอายุนะคะ ต้นไม้ก็ต้นสูงต้นใหญ่นะคะ ภูเขานี้ก็สูงและก็ชันมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินชมภายในวัดนี้ไปรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปภายในเขานะคะ ภายในภูเขานี้ก็จะเป็นอุโมงค์เป็นถ้ำที่ทางวัดจะแสดงโชว์ พระพุทธรูปแล้วก็ประติมากรรมทางด้านพระพุทธศาสนาไว้ด้านในนะคะ อันนี้เป็นถ้ำเสือนะคะ เพื่อนๆก็จะมีทางไปชมรอยพระพุทธบาทนะคะ ภายในวัดนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเดินทางมา ค้าขายกันเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ทั้งค้าขายของกินของใช้ของที่ระลึกแล้วก็พวกลอตเตอรี่ต่างๆนะคะ สำหรับใครที่มาขอหวย แล้วก็ได้เลขได้ตัวเด็ดแล้วก็สามารถนำไปตีเป็นเลขแล้วก็ซื้อหาเสี่ยงโชคภายในวัดนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาบริการภายในวัดได้ถึงที่เลยนะคะ
อย่างเราว่าฝั่งนี้ด้วยก็ได้ครับฝั่งนี้พูดก็มี ฝั่งนี้ด้วยก็ได้นะครับฝั่งนี้ก็มีพูดเหมือนกันพูดติดต่อได้เลย
ตอนนี้ฟ้าใสก็กำลังบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อจะนำไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับท้าวแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่หลายจุดนะคะ อยู่ภายในวัดนะคะ ภายในวัดก็เท่าที่ดูก็จะมีอยู่ประมาณห้าจุดนะคะ ถ้าสะดวกตรงไหนก็บูชาตรงนั้นนะคะ แล้วก็นำไปไหว้เพื่อขอพรขอโชคขอลาภกับท้าวแสนสิริจันทรานาคราชได้เลยนะคะ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่นี่จะไม่มีการให้นั่งกราบนะคะ ก็จะเป็นการยืนไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกัน กลางแจ้งแบบนี้นะคะ ด้วยธูปสิบหกดอกนะคะ บูชาไปแล้วก็นำมาจุดตรงที่ทางวัดเขาเตรียมไว้ให้นะคะ เมื่อขอพรขอโชคขอลาภเสร็จเราก็จะนำไปจุดตรงกระถางที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทางมุมคลิปทางด้านขวามือนะคะ ตรงลานนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นทั้งจุดขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็เป็นจุดแก้บนอยู่ในที่เดียวกันนะคะ ถ้าใครที่เดินทางมาขอพรขอโชคขอลาภหรือมาแก้บนตรงนี้ก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าคนจะเยอะนะคะ อย่างเช่นฟ้าใสที่มาวันนี้ก็ โดนไฟจากควันธูปไหม้ผมไปจนแหว่งไปเลยนะคะ ตามที่เห็นในคลิปตอนนี้นะคะ ก็จนเห็นหนังหัวขาวๆโผล่มาเลยนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะก็จะมุดไปมุดมาบางทีเราระวังเขาแต่เขาก็ไม่ได้ระวังเรานะคะ บางทีอาจจะคิดว่าระวังกันดีแล้วแต่มันก็พลาดได้นะคะ มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ ก็ไม่ถือสากันขอโทษขอขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็คือจบนะคะ ถือซะว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ อันนี้ก็เราก็จะมาขอพรขอโชคขอลาภกับแสนสิริจันทรานาคราชกันกลางแจ้งนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นการจุดธูปสิบหกดอก แล้วก็พวงมาลัยหนึ่งพวงนะคะ พอขอพรขอโชคขอลาภเสร็จเราก็จะนำไปปักไว้ตรงกระถางตรงทางด้านหน้าของท่านท้าวปู่แสนสิริจันทรานาคราชนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำธูป ไปจุดเพื่อขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็ไปอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภอีกทีหนึ่งตรงใต้ท้องท่านท้าวแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าถ้ามาลูบใต้ท้องพญานาคจะทำให้พรที่ขอไปถึงท่านได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครพาทำนะคะ แต่ว่าฟ้าใสก็เห็นเขาทำกันเยอะก็เลยทำตามเขานะคะเพื่อนๆนะ
ที่มีเหรียญบาทลงปะ หน้าเหรียญบาทลง ลองยายนะ หาอะไรกิน ซื้อมันไปต้มนะ อันนี้เขาต้มแล้ว
ตรงลานสักการะทางด้านขวามือก็จะเป็นถ้ำปู่ภุชงค์นาคราชนะคะ ที่พี่ผู้ชายเสื้อสีส้มกำลังอุ้มเด็กเดินลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าตรงถ้ำปู่ภุชงค์นาคราชมีอะไรนะคะ ที่มองเห็นเป็นหางพญานาคที่มองเห็นเป็นหางรูปปั้นพญานาคยื่นลงไปนะคะ พอเรามาดูใกล้ๆมันก็ไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นเหมือนหินงอกหินย้อยแล้วก็มีน้ำหยดลงมานิดหน่อยนะคะ
อันนี้ทางไป ถ้ำแม่ย่าหมากหอมนะคะ เพื่อนๆตามมาเลยจ้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นเขานะคะ ไปปีนเขาชมความงามของถ้ำพญานาคนะคะถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำแม่ย่าหมากหอมนะคะเพื่อนๆอุ้ยสูงและชันมากเลยเดินแค่นี้ก็เหนื่อยขาและเข่าไม่ค่อยดีช่วงนี้ เพิ่งไปปั่นจักรยานมา ทางนี่แบบว่าคดเคี้ยวเลี้ยวงอมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าทางก็ค่อนข้างจะเตรียนหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามี ประชาชนแล้วก็ผู้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาทำบุญ ขอพรขอโชคขอลาภที่นี่กันอย่างไม่ขาดสายเลยนะ ทางมัน ค่อนข้างจะสูงชันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี้ด้านล่างที่เราเดินขึ้นมานะคะ
อันนี้เป็น ต้นโพหรือเปล่า ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่เท่าห้าหกคนโอบเลยนะคะ ก็จะเป็นถ้ำขึ้นไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆว่า อันนี้ถ่ายจากมุมสูงด้านบนสุดนะคะเพื่อนๆ อันนั้นคือทางที่เราขึ้นลงมาเมื่อกี้นะคะ พอขึ้นมาถึงจุดบนสุดของถ้ำก็ มาสิ้นสุดตรงนี้นะคะ ถ้ำตันอยู่ แค่นี้นะคะไปต่อไม่ได้แล้ว เหมือนออกซิเจนจะน้อยหรือว่าเราเหนื่อยหายใจไม่ทันหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะมันรู้สึกหายใจไม่ค่อยอิ่มท้องเลยนะ มืดมากนะขนาดมีแสงไฟ ให้แสงสว่างนะเป็นหลอดไฟให้แสงสว่างนะยังรู้สึกมืดนะคะ และหายใจไม่ค่อยอิ่มท้องด้วยนะคะ ต้องลงแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินชมถ้ำเสือกันนะคะ ตามมาเลยค่ะถ้ำเสือมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เพื่อนๆนะจะเป็นบันไดชันเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้เรามาถึงภายในถ้ำแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าถ้ำเสือนะคะ ประชาชนที่มาขอพรขอโชคขอลาภตรงลานพญานาคปู่ศรีปู่แสนสิริจันทานคราชเสร็จเขาก็จะเดินทางเข้ามาภายในถ้ำเสือเพื่อมากราบไหว้สักการะขอพรขอโชคขอลาภกันนะคะ ตรงนี้เขาอนุญาตให้จุดธูปจุดเทียนขอพรขอโชคขอลาภปิดทองแล้วก็วางพวงมาลัยได้นะคะเพื่อนๆนะ
ไหนรอยพระพุทธบาทไม่เห็น
มาแล้วจ้าเลขธูปที่เรารอคอยนะคะเพื่อนๆตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆใครจะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะมากน้อยตามแต่ชอบนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นบันไดพญานาคนะคะเพื่อนๆจะเป็นบันไดที่ทอดยาวไปตามไหล่เขานะที่เห็นชันๆสูงๆภูเขานะคะเพื่อนๆเรากำลังพาเพื่อนๆเดินขึ้นบันไดที่อยู่ตามไหล่เขานะคะเพื่อนๆก็จะมีความสูงและก็ชันมากๆนะคะใครที่เข่าไม่ดีนี่เว้นไปได้เลยไม่ต้องขึ้นมาตรงนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันชันแล้วก็สูงมากนะคะตั้งขึ้นไปเอียงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศานี่ก็คือ
ขึ้นเขาไป ชม วิวด้านบนนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น บันได ทางลาดชัน สูงมากๆนะคะเพื่อนๆยิ่งเดินยิ่งเหนื่อย
ว้ายยิ่งเดินยิ่งเหนื่อยจะหอบแล้วพูดไม่ได้หรอกถ่ายคลิปก็ได้
<laughs> ยายยายบอกว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะ ตอนนี้ อุ้ยตอนนี้ขาปั้นหมดเลย เหนื่อยมาก เพราะว่ามันสูง แล้วก็ชันมากๆนะคะเพื่อนๆนะ ใครที่ขาไม่ดีเข่าไม่ดีแนะนำว่า อย่ามาเลยนะคะลำบากมาก เดินได้สี่ห้าเก้านี่ก็ ต้องเดินไปหยุดไปพักไปนะ ข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้นะนี่มาครั้งแรกนะคะ แต่ คือต้องใช้ความพยายาม ในการเดิน มากๆเลยนะ เพราะว่า สูง และก็ชันมากๆเลยนะคะ ยิ่งเดินยิ่งเหนื่อย ยิ่งพยายามฝืนยิ่งเหนื่อยนะ อันนี้คือทาง ขึ้นลงที่เราเดิน มาเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆเพื่อขึ้นมาชมพระพุทธบาทคู่ อยู่ด้านบนยอดเขานะคะ อันนี้ประวัติความเป็นมาของ พระพุทธบาทคู่นะคะ เขาบอกกันว่าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี หกสิบ ได้มีการค้นพบ พระพุทธบาทคู่บนภูเขา แห่งนี้ที่วัดวัน คีรีวนารามนะคะ
ด้านบนยอดเขาก็จะเป็น ที่สักการะ รอยพระพุทธบาทคู่นะคะเพื่อนๆ หลังจากมีการค้นพบก็จะ มีการทำบุญ ตักบาตรแล้วก็เวียนเทียนที่นี่ในทุกๆปีนะคะ
คนอุ้มอ่ะคนอุ้มใครอุ้มหรือว่าเดินขึ้นมาเอง
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมพระพุทธบาทคู่กันนะคะ นี่นะพระพุทธบาทคู่นะคะเพื่อนๆ
ไหนลูกแก้ว
อย่าไปหยิบลูก
เก็บไปนั่นนะ ขอไหว้ก่อน
น้องการอย่าหยิบ
เป็นรอยพระพุทธบาทคู่นะคะ
พ่อมันคืออะไรอ่ะ
มันคือแก้วเขามาไหว้
ฝั่งโน้นก็จะเป็นยอดเขานะคะเพื่อนๆนะ
น้องเห็นอะไรอย่าไปหยิบของเขา
อันนี้คือวิวมุมสูงจากด้านบนยอดเขานะคะเพื่อนๆ วิวมุมสูงก็ค่อนข้างจะสวยสวยงาม มากๆอยู่พอสมควรนะคะ วันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วบรรยากาศก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะคะ มองเห็น ภูเขาลูกอื่นๆที่อยู่รายล้อม เขตอำเภอบ่อทองหลายลูกเลยนะคะ อันนี้ ด้านบนสุดของยอดเขานะคะเพื่อนๆ ใครที่จะขึ้นมาบนยอดเขานี้จะต้องอาศัย พละกำลังและความ แข็งแรงของเข่าของแข้งขาอย่างดีนะคะ ใครที่เข่าไม่ดีขาไม่ดีแนะนำว่าอย่าขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เหนื่อยจนหอบนะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ด้านบนนี้ถือว่าจำนวนประชากรน้อยกว่าอยู่ด้านล่างเยอะมากๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า มันสูงแล้วก็ชันมากนะคะ คนก็จะไม่ค่อยขึ้นมาที่ขึ้นมาด้านบนนี่มีแต่อายุประมาณ สิบยี่สิบสามสิบนะคะ มากสุดคือสี่สิบนะ ไม่เหมือนข้างล่างนะคะ มีทุกช่วงวัยนะคะเพื่อนๆ สูงมากๆนะ ข้างล่างก็จะเห็นศาลากุฏิวัด แล้วก็มีสวนปาล์ม มีภูเขาลูกอื่นๆนะคะ อยู่รายล้อมเต็มไปหมดนะคะ ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเลยนะคะ เพื่อนๆ วิวสูงมากนะคะ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์เขียวขจีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะ แต่วัดนี้ตั้งแต่มายังไม่เห็นน้องลิงสักตัวเลยนะคะ แถวนี้น่าจะไม่ใช่ถิ่นที่อาศัยของน้องลิงนะคะ เห็นมีแต่หนูกับค้างคาวกระรอกนะคะ เพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือรอยพระพุทธบาทคู่นะคะเพื่อนๆ ที่มีคนจุดธูปจุดเทียนขอพรนั่งไหว้ขอโชคขอลาภอยู่นั่นนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากมาถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอมาขอพรขอโชคขอลาภก็มาได้นะคะ วัดที่นี่เป็นวัดเปิดนะคะ เปิดทุกวันมาได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ ที่เข้ามาแวะชมให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ